ลุงพลเป็นหนึ่งในกลุ่มต้องสงสัยของตำรวจก็ต้องตามกันต่อไป มีเรื่องไสยศาสตร์มาปิดท้ายนิดหนึ่งแม่น้องชมพู่บอกว่า มีหมอดูค่ะตั้งข้อสังเกตเรื่องตัวเลขสาม ห้า เจ็ดซึ่งสามตัวเลขนี้มันสัมพันธ์กับเรื่องการทำคุณไสยยังไงค่ะน้องชมพู่เกิดวันที่เจ็ดเดือนสามอายุน้องสามขวบหายไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมซึ่งตรงกับแรมห้าค่ำเดือนหกซึ่งตัวเลขนี้ไปสัมพันธ์กับเลขที่บ้านคือเจ็ดสามด้วย
ชมพู่น่ะเป็นเป็นคนเกิด วันอังคารนะครับเป็นอังคารก็คือ พวกเนี้ยพวกที่ทำไสยศาสตร์ ก็ก็จะเพ่งเล็งนะครับเพ่งเล็งเด็กหญิงที่เกิดเกิดวันนี้นะครับ
คิดดูว่าหลังจากที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้น ชีวิตเนาะอะไรที่มันดีขึ้นอะไรที่มันเปลี่ยนขึ้นอะไรที่มันเพิ่มมากขึ้น
โตมาด้วยกันแท้ๆไม่คิดว่าพี่สาวของผมจะเป็นไปได้กันถึงขนาดนี้นะ
ให้คิดว่าอยู่บ้านมีหยังมันเปลี่ยนไปแน่อิหยังที่มันมีเพิ่มขึ้นมาแน่หลังจากที่มันเกิดขึ้นแล้ว
เหมือนเห็บหมา
อุ๊ย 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 อย่างเงี้ย